แพรสยาด้วยเวลานี้พี่มาช่วยเจ้าแล้วไปกับพี่เร็ว
เพชรยา ฉันจะไปช่วยเธอ เพชรยา
ตามชมครับผิดทางรัก แพรสยาไปกับพี่เราจะไปแต่งงานด้วยกันไปเร็ว
ไปก่อนพี่ราชัน
กันที่มา
พี่ราชัน
เธอไม่ต้องมาขอบใจพี่นะ พี่ต้องขอบใจเจ้ามากที่เธอมาส่งพี่แต่ด้วยบัตรเวลา
ฉันไม่ได้มาขอบคุณพี่
แล้วเจ้าจะมาทำใด
ฉันขอร้องพี่ราชัน พี่อย่าขัดขวางความรักของเขาเลย ส่งตัวหญิงเพชรยาให้กับพันธิมาเถอะจ้ะ
ไม่ กันที่มาแพรสยาเป็นคู่หมั้นของพี่
แต่ว่าเขาไม่ได้รักพี่ องค์หญิงเพชรยาเขารักพี่อนุชาติ ฉันขอร้องยังไงวันนี้ กันที่มาก็ยอมให้พี่ทำแบบนี้ไม่ได้
กันที่มาพี่บอกให้เจ้าถอยไปเดี๋ยวนี้
ไปไปอย่างนั้น
พี่จะทำแพรสยา
ฉันก็ไม่ไปไหนทั้งนั้น
ไปเป็นคู่แต่งงาน
ฉันจะไม่ยอมให้พี่
ถอยไปเดี๋ยวนี้
พาหญิงกับเพชรยาไปไหนทั้งนั้นหลีกไปพี่ราชัน
ไม่กันที่มา แพรสยา เจ้าไปแต่งงานกับพี่ เข้าใจได้ไหม แพรสยา กันที่มา
ฉันขอร้อง
ถอยทางพี่ไปเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ส่งตรงหญิงเพชรยาให้ฉันด้วย
ไม่ ส่งตัวไม่ได้ กันที่มา ไปดู
พี่ราชัน พี่ราชัน พี่กลับมาก่อน
จะเอะอะโวยวายอะไรกัน
พี่อนุชาติ
กันที่มา
พี่ช่วยเราหญิงอภิษยาด้วย
อยู่ตรงนี้ได้ยังไงอภัสยาไปไหน
ตอนนี้พี่ราชัน พาตัวหญิงอภิษยาไปแล้วพี่
ราชันพาหญิงอภัสยาไปแล้ว ราชันรู้ได้ยังไง คุณตบัดสัตว์ต่อข้าเหรอคุณตบัดสัตว์กับข้าเหรอ ราชโค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ พี่อนุชาติ พี่อย่าเพิ่งโกรธพ่อเลยนะ ฉันเอง ฉันกันที่มาคนนี้ เป็นคนบอกที่สร้างตัวหญิงอภิษยาเองจ้ะพี่ พี่อนุชาติ พี่อย่าโกรธพ่อ กันที่มาว่า ละจ้ะ ที่ฉันต้องทำแบบนี้ ถ้าฉันไม่บอกความจริงกับพี่ราชัน เขาจะฆ่าพ่อ กันที่มาคงทนเห็นพ่อตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้
ไม่จริง
ฉันพูดความจริง
การที่มา เธอก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าบอกความจริง กับราชันไปแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น และมันก็เกิดขึ้นจริงๆเธอตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไป
ไม่ใช่แบบนั้น
มันถูกต้องอยู่แล้วนี่
พี่เข้าใจฉันผิดพี่อนุชาติ
เพราะเธอแอบรักฉันมาตั้งนาน ทุกวันนี้เธอก็ยังรักฉันอยู่ เธอถึงทำทุกวิถีทาง ให้ครอบครัวเขาแตกแยก ทำทุกวิถีทาง ให้ราชบุตรราชันมันเอาเมียข้าไป
ฉันยอมรับ ว่ากันที่มาเนี่ยรักพี่ แต่ที่ฉันทำแบบนี้ ก็เพื่อช่วยเหลือชีวิตพ่อ พี่เชื่อฉันสิ
อนิจจา
กันที่มาไม่ได้โกหกพี่
ชีวิตพ้องกันที่มา
เสียดาย
หัวใจต้องแหลกสลาย
หญิงอย่างเธอ มันสวยแต่ลูกจูบไม่หอม
พี่อนุชาติ
เธอต้องการฉันมากนักเลย แอบรักชายคนนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่เธอไม่มีโอกาสที่จะครอบครองหัวใจของอนุชาติคนนี้
อนุชาติ
เอาสิ เมียไม่อยู่แล้ว กูไม่เหลือใครแล้ว ถ้าอยากต้องการความรักความใคร่ จากชายคนนี้แล้วใช่ไหมเล่า
ไม่ใช่แบบนั้นพี่อนุชาติ ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้น
ต้องการแบบนี้แล้วทำไมไม่บอกพี่แล้วน้อง
พี่อนุชา
ยามเมียพี่เผลอพี่จะได้มาหาเธอ แต่ทำแบบเนี้ย
พี่เชื่อ
มันต้องเสียเมียไป
พี่เชื่อฉันสิ
กันที่มา ด้วยวันนี้ฉันเหงา วันนี้ฉันไม่มีคู่ชีวิตที่จะอยู่คอยแล้ว ไม่มีคู่ชีวิต ที่จะคอยเสพสุข เธอต้องการนักใช่ไหม ได้เลยสิ
บทบาทการแสดงของพระเอกนำชัย พลิกบทบาทเชือดเฉือนดวงเก้า
ถ้ารู้แล้วอย่าไปบอกใคร ว่าความจริงพระเอกคนนี้ ลึกๆแล้ว มันเป็นคนแบบนี้ไง
พูดจาถากถาง
พี่มันบ้าเลยคุณพี่เนี่ย
เธอต้องการเนี่ยไม่ต้องร้องไห้
ประมาณกันที่มา
ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้น
ร้องทำไมร้องทำไม ร้องทำไม
หนูชอบ
จะหยิบยื่นความเป็นผัว
ฉันไม่บอกตัวแล้ว
ให้กับกันที่มา
ฉันขอร้อง
ลุกขึ้นสิกันที่มา
พี่อย่าทำกับฉันแบบนี้เลย
มันไม่ใช่
พี่อนุชา
ผู้หญิงอย่างเธอมันไม่ได้กลัวแบบนี้หรอก
มันไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นความแค้น
แต่พี่ไม่รักฉัน อย่างน้อยๆ
วันนี้ พระเอกนำชัยจะต้องปั้มดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่10 นิ้วต้องกราบก้มท่านผู้ชมด้วย ทั้งที่นี่ และที่บ้าน ถ้าล่วงเกินลูกของท่านหลานของคุณ ต้องขอโทษด้วย เพราะมันจำเป็นเหลือเกิน
อีโรคจิต
อนิจจาน่าสงสาร
มันจะมากไปแล้วนะ ไม่เคยมีใครทำกับดวงเก้าแบบนี้
นี่เราจะทำเป็นคนแรก
กันที่มา
น้ำใช้ก็น้ำใช้เหรอ อย่าเข้ามานะ
แจ็คมีโอกาส จะจัดให้แจม
ไอ้พระเอกไม่มีไส้
ทำไมไม่โถทำไม
ไป ไปนะ อย่าเข้ามานะ
อย่าหา ว่าน้องแนมเลยน้อง ถึงเป็นป้อง พี่ก็ต้องปั้ม
ไปนะ
ถึงน้องจะช้ำก็อย่าชุน แฟนคลับจะเคลียร์ ก็ยอมเสียแฟนคลับ ไม่อายหรอกครับถ้าเป็นข่าว จะปั้มดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
บ้าไง
ทำไม
มันจะสู้ตาย
จะปั้มดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ คนที่ท่านแค่เคยคุ้น ต้องการเหลือเเกิน หรือดวงเก้า อย่าหาว่าเรา ทารุณ มา บอกให้มา
ฟังน้องสักนิด
ไม่ฟัง
หยุดคิดสักหน่อย
ไม่ฟังหรอก
อย่าว่า ปากไพร่เลยพี่ปล่อยนะปล่อย
ไหนคนดูอยู่ไหนนะฮะอยู่ไหน
อยู่นี่ ไอ้หน้ามืด
ตบสวิงเลยนะ
ทำดีพี่ดาเห็นว่าไม่ดี ยอมเสื่อมศักดิ์ศรี สิ้นสูญความรักเป็นพิษน้องคิดไม่พัก ยอมรับว่ารักพี่แล้ว แต่เหตุไฉน พี่ทำไม ถูกแนวน้องมองเห็นแววเรื่องวน เห็นหน้าติดใจแต่ใจไม่เชื่อ
มามา
ปล่อยนะ
มา มา มา
โลกอะไรวะเนี่ยปากไม่ไหวเลย ไอ้แล้วเลยวะ
มาดิเธอต้องการไม่ใช่เหรอ
เห็นหน้า ใสใสแต่ใจไม่ซื่อ
มา
นี่หรือ คนชื่อนำชัยมาบ้าง
วันนี้ตายแน่ครับ
มาบ้างช่วยด้วย
ดวงเก้าตายแน่ๆ
เหนื่อยแล้วนะ
ก็เธอชอบจะกลัวทำไมอ่ะ
ชอบลวนลามทำมาแล้วกี่ราย
ทำมาทุกรายนั่นแหละ
เฮ้ยยอมรับแล้วใช่ไหม ผู้หญิง มากมายหัวมน อย่าคิด มายาม ยำเกียรติที่ดวงดาวเสื่อมเกียรติตระกูล คุณชา คุณที่มาขอร้อง อย่าทำกับฉันแบบนี้เลย ฉันขอร้อง ฉันกลัวแล้วพี่
มา
อย่าทำกับฉันแบบนี้เลย
ต้องการนะใช่ไหมจะจัดให้จับเลยนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ต้องการใช่ไหม
พ่อจ๋าช่วยด้วยพ่อด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยฉันบอกให้ปล่อยไง ช่วยด้วย พี่จ๋า ช่วยด้วยปล่อยนะ
ต้องมีอะไรท้าทายตลอดกู